สวัสดีครับ ครับวิธีการ ตึงสายพิณนะครับ โดเรมีนะครับ โดเรมี นะครับ ก็คือ ตึงแบบลำเพลินนะครับ ตึงสายแบบลำเพลินนะครับ เอามาฟังเสียงมึงครับ ลำเพลิน แบบวิวาสะอื่นนะครับแบบสมหมายหน่อยดวงเจริญ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ สไตล์ลำเพลินนะครับ นะครับให้ตั้งสาย โด เรมี นะครับสามสายนะครับ สายบน โด เรกลาง มี นะครับ เอาไปฝึกเล่นครับ ฝึกพยายามฝึกเล่นในมือให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสัมผัสกันนะครับ ก็ ค่อยๆศึกษาค่อยเรียนรู้กันไปนะครับ ลำเพลินก็สิเล่น สไตล์หนึ่งลำผู้ไทยก็อีกสไตล์หนึ่ง นะครับถ้าเป็น สไตล์พวก บุญบั้งไฟเซิงบุญบั้งไฟก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับมันก็คอย คอยเรียนรู้ทีละ ชิ้นทีละอันไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จนะครับขอให้ มีความมุ่งมั่นนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ